เอาเลยครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับด็อกเตอร์ เอ ไอ <coughs> คนละไอ What คุณผู้ชมดูสิ ผมจับคู่เจอใคร ว้า <laughs> ทำไมโลกมันกลมขนาดนี้ ผมเจอ เอฟ ซี ตัวเองครับผม เอ้ย แล้วผมลืมไปเว้ย อ้าว ว่าเล่นศึกโคลนมันเลือกตัวไม่ได้นี่หว่า แล้วผมจะเปิดคลิปมาแบบด็อกเตอร์ เอ ไอ เพื่อ อย่างวะนะ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับ มาแล้วครับผมอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับผม เราจะมาเอ่อหน้าบ้านไหม หรือยังไง ซ้ายขวานกบินผ่านไปแล้วฮะ เอาไงดี เอาไงดี เอ๊ะผมรอดูก่อนนะฮะอะจ๊ะอะจ๊ะมาตรงนี้ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอาว่ะ อันนี้มันทำ damage ได้ป่าวะ ไม่ได้นี่ว่ะ เฮ้ย เออ ได้อยู่ ตีโดนเนี่ย สวย วางกับดักไปครับ โอเค มา อัพ skill warp มาก่อนเลยนะฮะนะ เฮ้ย เรามาเฝ้าเค้ก อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้ไหมเฮ้ย ลืมไปว่าศึกโคลนนี่ของมันเป็นห้องๆนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเคลียร์ของทีละจุดนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะเขย่าระฆังทำไม แบบนี้เขาก็รู้หมดสิครับว่าเราอยู่ข้างบนน่ะ โอเค ถือส้อมมาด้วยครับผม เอาแล้ว ผมเห็นเค้ก อี เอ็กซ์ พี หายไปหนึ่งก้อนครับ จังหวะนี้ยังไง กระโดดมาตรงนี้ไหม โบะโบะไป ติดติดไอ้บ้า มันติด มันติด เฮ้ย โชะโชะโบะโอ้ย มันหลบ มันหลบ หลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล อ้าว หลบมาทางนี้สวยเด้ สวยเด้ ตันแบบนี้ ตันแบบนี้ยังไง แกจะหนีฉันไปไหน โดนมา เฮ้ยจ้า ได้อยู่ครับ โดนไปปลายปิ่มๆ เฮ้ยทุกคน ของดีไม่ได้ไม่ได้ ชิบแล้วชิบแล้วอย่าบอกนะห้องนี้เป็นรีโมทหมดเลย นั่นไงผมว่าแล้วฮะ เคลียร์ไปดิฮะ เคลียร์ไปดิฮะอันแน่มีการท้าทายเจ้าหนูตัวนี้มันไม่ธรรมดานะเนี่ย โอเคโอเค อ่า skill ติดตัวมาด้วยครับผม เฮ้ยแกจะมาดันชีตตรงนี้ใช่ไหม ฉันรู้นะตรงทางเดินน่ะ โดนอาจ๊ะอาจ๊ะเจอใคร เจอใคร เจอใคร เฮ้ย ยังไง เอ้าโดนราชาเด็กอย่างงี้ ตายคู่ไปดิ ตายคู่ไหมอุ้ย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 ลุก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 สวย สวย เออ ได้อยู่ ความเร็วคือเจ้ายุทธภพ เอฟ ซี cee zaa จะมาสู้ cee zaa เหรอ นี่แน่ หัวแตกแล้วครับผม <laughs> เฮ้ย อย่า เอ้ย บ้าเอ้ย หลบไม่ทัน เฮ้ย หลบได้อยู่คุณผู้ชม เฮ้ย นี่แน่ จะหนีไปไหน แกจะหนีไปไหน เอฟ ซี cee zaa มานี่เลย มานี่เลยครับ ผูกไปผูกไป กระเป๋าตกตรงนี้ ดื่มน้ำยามาก่อน เฮ้ย มาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะคุณผู้ชม ผมได้ยินเสียงเขาล็อกหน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 เอา เอา เอาแล้ว เอาแล้ว มีเกาะ มันมีเกาะคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ย ชิปแล้ว โอ้โห ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้อ่ะ ให้ตายดิ วิ่งไป วิ่งมา วิ่งมาครับผม เฮ้ย นี่ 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 ได้ป่ะ เฮ้ย เฮ้ย เห็นแล้วเว้ย อยู่ตรงนี้ ยังไง ยังไง แกจะหนีฉันไปไหน เฮ้ย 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 ตาม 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 เอฟ ซี cee zaa มานี่ เอฟ ซี cee zaa เอฟ ซี cee zaa เออได้อยู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมหนีจากห้องนี้ไปก่อนดีกว่า รู้สึกมันหายนะเกินไปนะครับห้องนี้อ่ามาจะผูกไว้ที่ตรงนี้ครับผมโอเคพามาปาแจกันมา เดี๋ยวเดี๋ยวนะ รอแค่รอจังหวะครับไม่มีอะไรมากฮะแค่รอจังหวะ เขียงนี้แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย นี่แน่อย่าอย่าเห็นเศษแก้วอยู่ เฮ้ยโจะหลบมาสวยโอเคโอเคสวยครับโอเคได้อยู่คุณผู้ชมครับผมหลอกล่อเขานะครับนะเอามาผูกเก้าอี้ตรงนี้อ่า เร็ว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 จังหวะนี้เขาต้องมาเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะดื่มน้ำยามาก่อนครับผม จับคู่นี่มันโลกกลมจังเลยฮะแน่เห็นนะเห็นนะโทนี่โทนี่ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยหลบมาโอเคเอ้าปลุกพระราชาเพื่ออย่างนี้ก็ล้มกันทั้งคู่เดี๋ยครับเออนั่นแหละสวย เอาแล้วช่วยเพื่อนออกจากเก้าอี้แล้วด้วยเฮ้ยลูกเยี่ยวการ์ดใบนั้นมาดีกว่าคุณผู้ชมอ้าวบินเป็นที่เรียบร้อยครับจังหวะนี้ยังไง
A few moments later.
ผมสายตาสั้นนะคุณผู้ชมนะเนื่องจากว่าตัดคลิปหนักเกินไปอันนี้สายตาสั้นจริงๆนะเนี่ยอันนี้ไม่ได้พูดเล่นเนี่ยโอเคเอาดิเมื่อกี้ใครปาใจกันพลาดวะเดี๋ยวนะ มาแล้วคุณผู้ชม มาแล้ว มาแล้วไม่ได้
Nope.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอไม่ขอไม่ฮันเด โดดมา โดดมาดิโดดมาเอ้าไม่โดดเฉยเลย เฮ้ย ดีดีเอา เฮ้ยแกจะหนีไปไหน มานี่เลยมานี่เลยเออผมมีตรงนี้ไม่มีของปลาด้วยสวยเลยครับผม <laughs> ดื่มน้ำยามาครับเฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะมันได้น้ำยาโลเออเออเอาดีเอาดีช่วยกระล่วงไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางปลาก่อนวางปลามาปลาเค็มมาครับปลาเค็มครับเฮ้ยวับมาจังหวะนี้วับวับมาแล้วก็โอ้โหล่วงไปที่เรียบร้อยเอ้าวับวับเวลสามแล้วเหรอไม่ได้ดูตัวเองเลยนะครับนะ <laughs> โอเคจะผูกไว้ตรงนี้ไปครับผมเรียบร้อยแอปปลาได้เวลสองมาฮะยังไงเอ้า บินไหมโอเคสวยสวยสวยได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดื่มน้ำยามาด้วยครับ กันพลาดนะครับน้ำยาอะไรอ่าสวยเลยคุณผู้ชมผมได้น้ำยาล่องหนมาเดี๋ยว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 นะวางปลาเค็มตรงนี้ไปด้วยฮะกันเขามาช่วยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะเดี๋ยวนะผมต้องนี่เลย เอ้าหายตัวแล้วว่ะงี้ก็ไม่เห็นมันดีเอาไงดีเอาไงดีฮึบฮึบอ้าว วัดจบแล้วเหรอ
Baba Booey.
ชนะแล้วเย้ในที่สุดเราก็ชนะ เอฟ ซี ตัวเองครับผมโอเคเดี๋ยวไปต่อกันอีกสักตาก็แล้วกันนะครับนะโหจับคู่แบบโลกกลมมากครับ คุณผู้ชมครับโลกมันกลมอีกหนึ่งรอบครับผม <laughs> ผมเจอน้องที่แอดเพื่อนผมมาแล้วก็เป็นเพื่อนกันด้วยนะครับนะโอ้ยโลกมันกลมรอบนี้ได้แมวกรีดว่ะน่าจะไหวอยู่นะไปกันครับ มามามา ออกห้องไหนฮะรอบนี้เดี๋ยวผมรอก็แล้วกันนะครับนะ รอเขาออกมาก่อนเราค่อยตามฮันแน่เจอแล้วว่าคุณผู้ชมเดี๋ยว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 ยังไงห้องนี้ไม่มีของปลาด้วยชิบหายแล้ว เหมือนออกมาผิดห้องไงไม่รู้อ่ะเดี๋ยวนะผมวางกับดักให้ทั่วเลยดีกว่านะครับนะ ห้องนี้จะกลายเป็นห้องที่โคตรกับดักมหาปลัยผมบอกเลยท่านแน่มีการรอรอเอ้ยเอ้ยหวนไม่โดนว่ะจังหวะนี้ยังไงเฮ้ยเอาดิเอาดิจะหนีไปไหนหนีไปไหนฮะ ไม่มีของปลาที่มันลำบากจริงๆเลยนะเว้ยเฮ้ยมาแล้วว่ะคุณผู้ชมเอ้ยจังเลยไม่โดนไอ้บ้าเอ้ยแล้วแบบห้องนี้เป็นจานหมดเลยอ่ะ จานหมดเลยไม่ไม่เอาจานเออได้อยู่คุณผู้ชมครับสวยสวยยังไงยังไงอ้าวอ้าวเฮ้ยยังไงเฮ้ยนี่แน่นี่แน่จังหวะได้ <laughs> อยากมาเล่นดีนะ ไปเกี่ยวห้องข้างบนแป๊บนึงนะเดี๋ยวนะข้างบนนี้มันแอบเนียนเลยคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะใน minimap เนี่ยโอ้โหแล้วดูดิอันนี้มันทำ damage ใส่หุ่นยนต์ไม่ได้อะต้องเป็นซ่อมอ่ะนี่เอาเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงเอาได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยไม่ถึงแขนสั้นนี่บ้าเอ้ยไม่เป็นไรเคลียร์ของไปด้วยนะครับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมวางกับดักวางกับดักวางกับดักโอ้ยขอนทุบเล็บขบ เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยจะเล่นแบบนี้ใช่ไหมเอาดิมันต้องเหยียบกับดักสักตัวนะผมว่าแล้วเออเออเอาดิฮะเอาดิฮะเออสวยครับผมสวยครับได้อยู่ครับยังไงครับโอเคโอเคนี่เลยฮะห้องนี้จะเป็นห้องกับดักแบบมหาปลัยโคตรๆนะครับนะเพราะฉะนั้นก็โอ้ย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 ยังไงเดี๋ยวโจ๊กเอาให้ได้อยู่ครับเดี๋ยวจะเอาแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวจะชุดใหญ่ให้เลยกรีดใส่หูแตกให้หมดซะเออพวกแกนี่เป็นไงคุณแม่บ้านรู้งานอีกต่างหากนะครับนะเฮ้ยหลบมาครับหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลยังไงครับผมวางกับดักไปด้วยวางกับดักไปเฮ้ย นี่นี่อยากดีนักอยากดีนักเฮ้ยยังไงฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวกีดหูแตกให้หมดพวกแกเออเอานี่เป็นโคตรกับดักมหาปลัยครับผมซ้อนสองซ้อนสามซ้อนสี่ซ้อนห้านะครับเอามาให้หมดเออนี่ไม่ต้องช่วยแล้ววันนี้ไอ้ตัวเนี้ยตายแน่นอน <laughs> ไอ้ตัวนี้คือตายแน่นอนนะครับนะไม่รอดผมบอกเลยเอาดิเอาดิเราจะไม่ตีด้วยรอมาเหยียบกับดักเองเอ้ายังไงยังไงยังไงฮะอาการมันเป็นยังไงไหนไหนไหนบอกเราสิไหนบอกเราสิอาการมันเป็นยังไง มาเหยียบกับดักเนี่ยจะตัวตายตัวแทนใช่ไหมฮะ <laughs> เอาเอามาช่วยไหมโอเคผมเอาไปผูกเก้าอี้ดีกว่านะครับนะตัวนี้นะผมรู้สึกว่าการพูดคุยตรงหน้าห้องล็อบบี้นะครับสำหรับโหมดผ่อนคลายเนี่ยระยะเวลามันสั้นเกินไปนะครับนะไม่แน่เขาปรับหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับนะมันไม่เหมือนโหมดแบบธรรมดาคุณผู้ชมผมรู้สึกว่าโหมดธรรมดากับโหมดแรงอ่ะมันแบบคุยกันได้มากกว่านี้อันนี้แป๊บเดียวอ่ะปุ๊บเลือกตัวให้อ้าวเริ่มเกมแล้วเหรออะไรแบบเนี้ยนะครับนะผมรู้สึกว่ามันเร็วเกินไปนะครับแบบอย่างน้อยให้มีเวลาคุยกับเออผู้เล่นนี่บ้างนะเออโอเคได้แล้วฮะหมุดทอกมาครับผมสวยเดี๋ยวได้ไปห้องไหนอ่าเก้าอี้ห้องครัวก็แล้วกันนะครับนะไปวิ่งไป ช่วยเพื่อนทันไหมช่วยเพื่อนทันไหมฮะ ช่วยเพื่อนทันไหมฮะห้องใต้ดินฮะยังไง ยังไงครับผมห้องใต้ดินมาไหมเอ้ามาแล้วฮะจังหวะนี้กรี ดหูแตกไปซะแกเออเรียบร้อย แมวกรีดมันเกรียนจริงๆเลยนะคุณผู้ชมถ้าไม่มีของปลานี่เรียบร้อยเลยนะนะโอเคบินไปสองแล้วอ้าวยังไงเก็บสี่ไหมครับผมจังหวะนี้จังหวะนี้หลุดไหมไม่น่าจะหลุดนะไม่น่าจะหลุดนะโอกาสหลุดน้อยมากครับโอเคบุกสำเร็จไปครับเป็นที่เรียบร้อยไม่หลุดนะเก็บสี่ไปรอบนี้ครับผมโอ้ย เหนื่อยซะเหลือเกินนะครับนะเอาละคุณผู้ชมฮะน่าจะจบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบยังไงเนี่ยผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊าย